สวัสดีครับ พบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะฮะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ เจ้าตัวนี้เลยนะฮะลูกค้าครับ Toyota Corolla สามห่วงนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ เครื่องยนต์ สี่ เอ นะฮะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ รถบ้านแท้นะครับ ไม่เคยชนหนักนะฮะ ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับผม เอกสารครบโอนนะครับ ลูกค้าครับ พรบภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้นะฮะ ผมขอกราบเรียนเชิญลูกค้าที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาด้านนอกด้านในครับ ถ้าพร้อมแล้วมากันเลยครับลูกค้าครับ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปของรุ่นนะฮะลูกค้าครับ ได้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรก สี่ล้อนะฮะลูกค้า รถสวยๆนะครับผม สภาพเดิมๆนะครับ สีไม่มีแตกร้าวนะฮะ สีไม่มีแตกร้าวไม่มีซีดไม่มีด้านนะฮะลูกค้า จะมีร่องรอยริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะฮะ เหมาะมากๆนะฮะ ท่านใดที่กำลังมองหารถบ้านราคาหลักหมื่นนะครับ เอาไปใช้งานนะฮะ หรือว่าท่านใดที่จะ ฉลาดใช้ฉลาดเลือกนะฮะ เอาไปเป็นคันสำรองอีกสักหนึ่งคันเนี่ยดีเยี่ยมมากเลยนะฮะ หรือว่าท่านใดที่ จะนำไปเป็นรถยนต์คันแรกก็ได้นะฮะ นำไปสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะครับ ขับไปทำงานได้นะครับ ขับทำมาหากินได้เหมือนกันนะฮะ นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับลูกค้านะ เพราะว่าเครื่องยนต์แค่ ซี เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เท่านั้นเองนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยอึดถึกทนแน่นอนนะฮะลูกค้า ลูกค้าลองสอบถามเพื่อนบ้านดูก็ได้นะครับ รุ่นสามห่วงรุ่นท้ายโด่งรุ่น เอ็กซ์ เอ พวกเนี้ย เป็นรุ่นที่ได้รับฉายาไปแล้วนะฮะว่า เป็นรุ่นที่อึดถึกทนนะฮะ ต่อให้ระยะเวลาจะผ่านไปกี่ปีต่อกี่ปีก็ยังครองใจอันดับหนึ่งในใจของลูกค้าใครหลายๆท่านด้วยนะครับผม นี่ครับ ผมนำพาลูกค้ามาชมเลยนะฮะ เรื่องของสีนะฮะลูกค้าจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะ เล็กน้อยเท่านั้นเองไม่น่าเกลียดเลยนะครับผมรถพร้อมใช้งานนะฮะ กระจกไฟฟ้าด้วยนะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกด้วยนะฮะกระจกไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ครบทุกบานเลยนะฮะ ขึ้นลงครบทุกบานเลยนะครับสี่บานนะครับลูกค้านะ นะฮะและตัวนี้ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับลูกค้า สภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะแอร์เย็นนะฮะเครื่องเสียงมีนะครับผม พร้อมครบจบแน่นอนนะครับท่านใดได้ไป ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ กับรถสภาพนี้นะครับผมนี่ฮะ ผมไล่พาลูกค้าชมบรรยากาศเลยนี่ครับ บ่งบอกว่ารถเดิมๆนะฮะลูกค้า นี่ครับกระจกนะฮะ กระจกก็จะมีซีดบ้างนิดหน่อยครับก็ให้เห็นถึงความเดิมๆนะฮะลูกค้า ให้เห็นถึงความเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ สีสันสวยเลยนะฮะลูกค้าไม่แตกไม่ร้าวนะฮะไม่ซีดไม่ด้านนะฮะ จะมีริ้วรอยบ้างนะนะฮะลูกค้าเล็กน้อย ขออภัยครับ นี่เลยครับ เรื่องของสีนะฮะลูกค้าผมสรุปให้เลยนะครับสีสีสวยเลยนะฮะให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะลูกค้าครับ ซื้อไปเนี่ย ใช้งานได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีนะครับลูกค้าไม่ต้องไปทำใหม่นะครับขับแบบนี้ได้เลยนะครับขับไปไหนมาไหนไม่อายใครอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็เรื่องของเครื่องช่วงล่างเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ ใช้งานได้เลยครับไม่ต้องไปซ่อมนะฮะไม่ต้องไปปวดหัวนะฮะลูกค้า นะฮะ พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านนะฮะลูกค้าไม่ใช่ ไม่ใช่เอาผีไปเผานะฮะ รถคันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะฮะ ต้นทางอยู่กรุงเทพมหานครนะครับขับมาเมื่อวานเนี่ยนะฮะ ชิวๆนะฮะหมดน้ำมันไปประมาณ เจ็ดแปดร้อย เท่านั้นเองฮะ ประหยัดมากๆนะฮะลูกค้าถือว่าประหยัดเลยนะฮะ <coughs> โอเค ลำดับต่อไปผมขอนำพาลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับเข้ามา รับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารครับ นี่เลยฮะลูกค้า สวยๆนะฮะ สวยเหมาะสมนะฮะเหมาะสมกับราคาแน่นอนนะฮะลูกค้า เหมาะสมกับราคาที่ผมจะลงขายแน่นอนนะฮะ เรื่องของราคานะครับตาม step ของผมนะครับผมแจ้งไว้หน้าชื่อเรื่องอย่างชัดเจนเลยนะลูกค้านะ ผมจะขออนุญาตแจ้งไว้หน้าชื่อเรื่องอย่างชัดเจนนะฮะ แล้วก็ถ้าคันไหนที่มีการจัดจำหน่ายออกไปแล้วหรือว่าขายออกไปแล้วนะฮะ ผมจะมีการวงเล็บหน้าชื่อเรื่องว่าขายแล้วอย่างชัดเจนนะครับลูกค้า ส่วนคันนี้ก็ เดี๋ยวผมลงไว้เพิ่มเติมนะครับ เรื่องของรายละเอียดอะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวลูกค้าสามารถกดดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม เบอร์โทรเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะฮะหรือว่าจะ เอ่อขอพิกัดขอ location ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ ที่ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์นะครับ นะฮะผมอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าเมืองโคราชนะฮะ ถ้าลูกค้าต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมารับนะครับผมมีบริการ จะส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ผมมีทีมงานรถสไลด์ออนนะครับคอย standby ให้ลูกค้าอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ทุกวันนะฮะลูกค้า <laughs> ขออภัยครับ <coughs> อากาศวันนี้อากาศที่โคราชค่อนข้างจะ เปลี่ยนแปลงนะฮะวันก่อนนี่เย็นเจี๊ยบเมื่อวานค่อนข้างอุ่นนิดนึงวันนี้กลับมาหนาวอีกนะฮะ ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับพูดไปบางทีอายไปนะฮะ อ่าเรื่องของการส่งนะฮะลูกค้าเรื่องของการส่งผมมีบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้นะฮะ ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมบริการทุกวันทุกเวลานะฮะไม่เว้นวันหยุดราชการนะฮะ ลูกค้าไม่สะดวกมานะฮะไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ หรือว่าจะมารับเองนะครับเดี๋ยวเรื่องราคาถ้ามารับเองเนี่ยผมลดให้แน่นอนนะครับเดี๋ยวลดค่า น้ำมุกน้ำมันให้กันนะครับแบ่งปันกันไปนะฮะลูกค้า นะฮะมาชมด้านในกันต่อครับด้านในฝั่งคนขับ ประตูหลังก่อนนะฮะลูกค้าเนี่ยฮะ ตอนนี้ผมล้างอัดฉีดให้นะฮะเป็นที่เรียบร้อยนะครับล้างเสร็จก็มาถ่ายคลิปให้ลูกค้าได้ดูนะฮะ นี่เลยฮะ ราคาเชื่อเหลือเกินว่าใครหลายๆท่านนะฮะสามารถเป็นเจ้าของได้แน่นอนนะฮะลูกค้าไม่ถูกจนเกินไป ไม่แพงจนเกินไปนะฮะผม กล้าพูดได้เต็มปากเลยว่ารถของผมเนี่ยไม่ถูกจนเกินไปและก็ไม่แพงจนเกินไป ตามเพจตามสื่อต่างๆเนี่ยผมก็เห็นนะลูกค้านะ พวก Toyota สามห่วงเอยท้ายโด่งเอยอะไรเนี่ย บางคันผมขาย สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น นะฮะ เจ็ดหมื่น ก็ยังมี มันแล้วแต่สภาพที่ได้มานะฮะแล้วแต่สภาพที่มาได้มาแล้วก็ ขึ้นอยู่กับต้นทุนของผมด้วยนะครับเพราะว่าการซื้อรถของผมเนี่ยผมไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อตามเรทนะฮะ ผมซื้อที่สภาพนะฮะ สภาพสวยผมก็สู้ราคานะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลความจริงนะฮะลูกค้าไม่ใช่ว่ารุ่นนี้ต้องซื้อเท่านี้แล้วขายเท่านี้ไม่ใช่นะสำหรับผมนะนะฮะลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าเชื่อมั่นเชื่อใจผมได้เลยนะฮะรถของผมเนี่ย มีคุณภาพทุกคันนะครับ พร้อมที่จะใช้งานทุกคันนะครับ ถึงจะมีการมารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมแบบนี้นะฮะให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาแบบนี้นะฮะ แล้ววันนี้นะลูกค้านะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีวิวเอ่อโตโยต้าตองหนึ่งด้วยนะครับมือเดียวป้ายแดงสีเขียวนะครับเดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับ นี่แหละประมาณสัก เก้าโมงสิบโมงนี่แหละฮะตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วนะฮะประมาณสิบ สิบโมงสิบเอ็ดโมงประมาณนี้ครับ อ่าตีไปง่ายๆก่อนเที่ยงนะฮะลูกค้าเดี๋ยวผมล้างอาชีพให้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอชมได้เลยครับสำหรับท่านใดที่ชอบอ่าตองหนึ่งนะฮะ อ่ามาชมด้านหลังกันต่อครับลูกค้า ด้านหลังนะครับด้านหลังมียางไหลให้นะครับเป็น อ่าล้ออะไหล่นี่เป็น เป็นล้อแม็กด้วยนะฮะลูกค้า แม่คุ้มค่าเลยนะฮะลูกค้า ล้อแม็กก็เป็นอ่าไม่ใช่ล้อล้อ อะไหล่ก็เป็นล้อล้อแม็กนะฮะลูกค้า ตัวนี้แม็กแท้นะฮะแม็กแท้โตโยต้านะครับผมโตโยต้าแท้จากศูนย์จากโรงงานเลยนะฮะเป็นล้อแม็กแท้นะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับ หยุดได้ดั่งใจด้วยระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะลูกค้า มาชมกันต่อครับเดี๋ยวผมจะนำพาลูกค้านะฮะมาชมบรรยากาศภายในห้องเครื่องนะครับ มาเลยครับผม ท่านใดได้ไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้ตัวประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับ เรื่องของความประหยัดน้ำมันเนี่ยประหยัดแน่นอนนะครับเกียร์ออโต้นะฮะ อันนี้วิ่งกระฉูดเหมือนกันนะฮะสั่งได้นะฮะเหยียบนี่เป็นพุ่งเลยนะฮะ โอเคมาผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะครับ ขออนุญาตค้ำฝากระโปรงสักครู่เดียวครับลูกค้า นี่เลยนะฮะ รถเดิมแน่นอนนะฮะลูกค้าไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะฮะนะครับ นี่ครับ แผ่นสติกเกอร์แผ่นอะไรก็ยังอยู่นะครับผมคันหน้าเดิมนะครับผม นะครับเอาไปใช้งานนะฮะลูกค้านะ เอาไปใช้งานนี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ กันแดดกันฝนนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับอีกไม่นานนะฮะ นะครับดีกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับแล้วราคาเนี่ย ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บางรุ่นบางยี่ห้อด้วยซ้ำไปนะฮะ นะครับลูกค้าฝากระโปรงครับฝากระโปรงโตโยต้ายังอยู่นะฮะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะครับผมจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะครับโอเคลำดับต่อไปมาสตาร์ทเครื่องครับเพื่อที่จะได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะลูกค้า บอกได้เลยว่าเครื่องดีมากช่วงล่างดีมากนะครับผม นะฮะมากันเลยครับ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยเครื่องยนต์สตาร์ททีเดียวติดนะฮะลูกค้าไม่มีงอแงนะฮะ นะฮะมากันเลยครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังเสียงห้องเครื่องใกล้ๆครับเครื่องนิ่มๆนะฮะ เครื่องนิ่มๆเงียบๆเลยนะฮะลูกค้ามากันเลยครับ มากันเลยมากันเลยนะฮะ โอเค นี่เลยครับลูกค้าเครื่องไม่พ่นไม่ไอแม้แต่น้อยนะฮะเป็นไงฮะลูกค้า นี่ฮะและเดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องนะฮะลูกค้า ผมจะเร่งเครื่องนะครับ หนึ่งสองสาม โอ้โหเครื่องดีมากลูกค้าเครื่องดีมากๆนะฮะ เครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับลูกค้านะฮะเอาไปใช้งานกันเลยนะครับผม สภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม โอเคครับลูกค้านี่ก็คือการรีวิวนะคะ Toyota Corolla สามห่วงนะครับปีเก้าหกนะครับ ตัวนี้ได้เป็นปีเก้าหกเครื่องยนต์ สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับเกียร์ออโต้นะครับผมดิสเบรกสี่ล้อนะฮะตัวนี้ได้เป็นเอ่อดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับผม เอกสารครบโอนนะครับลูกค้าพรบภาษีปีสองห้าหกเจ็ดปีนี้นะฮะ นะฮะรถพร้อมใช้งานนะครับซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยผมมีบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านนะครับผมโอเคครับ วันนี้ผมโบนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับที่ เสียเวลาเอ่อเสียสละ เวลาอันมีค่าของทุกท่านนะครับเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะฮะ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์เนาะ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับเป็นวันเอ่อ วันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆคนนะครับผม โอเคครับวันนี้ผมโบนะครับต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วครับสนใจก็โทรเข้ามานะฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับอีกเบอร์หนึ่งนะครับโทรได้เช่นเดียวกันศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ขอพิกัดขอ location ได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับผมโอเคครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ